สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อิ๋วจะมา รีวิวการ renovate and จัดบ้านในปี 2021 ช่วงโควิดระลอก 3 นะคะ ก็อยู่บ้านว่างๆเนาะก็แบบว่าเราก็อยากจะ ลองจัดบ้านใหม่ดูซิว่าเฮ้ยเขาบอกว่าถ้าจัดบ้านนะ จัดบ้านรับทรัพย์รับโชคนะ ถ้าบ้านเป็นระเบียบบ้านสวยงามนะ เราก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นง่ายสบายเนาะไปฟังแบบหลายๆคนเขาพูดมาแล้วนะก็ ว่างๆเนาะลองจัดบ้านใหม่นะแล้วก็ทำบ้านให้มันสวยให้มันร่มรื่นให้มันน่าอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวอิ๋วจะอันนี้คืออิ๋วทำตกแต่งแล้วก็รีโนเวทบ้านใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานซ่อมนะคะ งานซ่อมรอยร้าวรั่วซึมต่างๆนะคะ แล้วก็ มีทำใหม่ก็คือผนังนี่นะคะ ผนังที่เห็นข้างๆนี่คือทำใหม่ปิดทึบ นะคะ บ้านอิ๋วเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะคะ ก็ พื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เป็นบ้านเล็กๆ แต่เราสามารถที่จะจัดโซนหน้าบ้านนะคะ ให้มันดูร่มรื่นดูน่าอยู่ได้นะคะ แล้วเราก็แบบว่าก็อยู่คนเดียวก็สบายๆนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะไป พาชมว่าจัดบ้านใหม่หน้าบ้านเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูรูป before นะคะ ก่อนที่จะจัดบ้านว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะ นี่คือรูป before นะคะ ก่อนจัดบ้านนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้อยู่ได้ต่อเติม โซนด้านหน้านะคะ ต่อเติมมา 3-4 ปีแล้วนะคะ เป็นโซนแบบ คล้ายๆล็อบแล้วก็เป็นสีดำนะคะ มันพอระยะเวลาผ่านไปแล้วมันก็ดูทึบไปนะคะ ความรู้สึกก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาชมหลังจากที่ปรับเปลี่ยนแล้วก็ทาสีใหม่เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วทาสีนะคะ ก็แต่ก่อนมันจะเป็นสีดำเนาะ ก็เลยเปลี่ยนโทนสีเป็น
รั้วสีขาวนะคะ แล้วก็ทาสีออกน้ำตาลนะคะ ก็ดูสว่างขึ้นเนาะด้านหน้านะคะ ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ต้นไม้ก็จัดวางเหมือนเดิมนะคะ ที่ทำใหม่ก็คือมีแค่ทาสีรั้วนะคะ แล้วก็ทำรั้วตรงนี้เพิ่มนิดนึงนะคะ ก็ทาสีให้มันดูแบบถ้าขาวล้วนไปหมดเลย มันจะดูแบบ มันจะดูเรียบไปนะ แล้วก็เพิ่มสีน้ำตาลมานะคะโอเค
เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะ โอเค เข้ามาด้าน
ในบ้านนะคะ ด้านในบ้านเลย อันนี้คืออิ๋วติด กระจกนี้กระจกเดิมนะคะอิ๋วก็ติดสติกเกอร์เพิ่มนะคะ สติกเกอร์นี้แบบดีมากเลยค่ะ แบบว่าซื้อมาแค่200 บาทนะคะ เวลา แต่ละชิ้นนะ แล้วติดมันดูน่ารักดีนะคะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ ส่วนอันนี้ก็ผนังนะคะ ที่บอกว่าผนังทำใหม่นะคะ แต่ก่อนมันโล่งใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้ดูรูป before นะคะ รูป before เป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ทำใหม่ก็จะได้ แบบนี้ดูเป็นระเบียบแล้วก็ดูสวยงามนะคะ เราก็ทำผนังกัน น้ำนะคะ แล้วก็กันรั่วด้วยแต่ก่อนมันรั่วตรงมุมตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำกันรั่วไว้ แล้วก็ผนังก็สามารถมานั่งเล่นได้นะคะ แล้วก็ ตรงเนี้ยพอทำผนังแล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยอย่างนั้นก็ทำตู้ไปด้วยเลยเอาไว้เก็บของนะคะ แล้วก็ทำเป็นที่นั่งได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของเก็บพวกแบบว่าเราชอบปลูกต้นไม้ใช่ไหมเราก็จะเก็บพวกแบบพวกดินพวก อุปกรณ์ที่ใช้ทำพวก ดูแลกระถางดูแลต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เก็บไว้ตรงนี้มันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะคะ แล้วก็เอาตู้ รองเท้ามาไว้ด้านหน้านะคะ แต่ก่อนมันไว้ไม่ได้ ตรงนี้มันรั่วนะคะ ตอนนี้เราซ่อมเรียบร้อยแล้ว ก็เลยเอาตู้มาไว้ตรงนี้นะคะ พวกนี้ก็ต้นไม้ไม่มีเหมือนเดิมนะคะ แต่ก่อนก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดกล้องวงจรปิดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ไม่มีอะไร ฝั่งด้านนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าทาสีผนังต้นไม้ก็จัดวางเหมือนเดิมนะคะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ
โอเคค่ะ ส่วนด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว
EP ต่อไปจะพาไปดูในครัวนะคะ ซึ่งอิ๋วได้ปรับปรุงในครัวด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นงานรั่วร้าวซึมนะคะ ในครัวว่าทำอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาชมกันใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย